สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับวันนี้เรามาโชว์รูม BMW J-Man Auto ที่สาขาบางนานะเพื่อนเพราะว่าคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชม BM ตัวใหม่นะนี่เลยเป็น i5 M60 xDrive นั่นเพื่อนโหเพิ่งเปิดตัวน่าจะปลายเดือนที่แล้วนะเป็นไงโคตรหล่อนะเพื่อนคันนี้ก็ไฟฟ้าล้วน 100% นะเห็นเขาบอกว่าคันนี้มันมีโหมดสำหรับ Launch Control ด้วยนะเพื่อนก็คือให้ feel เหมือนเราขับรถมีเครื่องยนต์นะเพื่อนก็คือเวลา launch control แบบรถมันก็จะสั่นๆนิดนึงนะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาดูนะเพื่อนว่า i5 M60 xDrive คันนี้เขามีความพิเศษยังไงแล้วก็หลายๆคนสงสัยใช่ไหมว่า M60 กับ M40 ต่างกันยังไง M60 ให้อะไรมาบ้างแล้วก็เรื่องราคาเดี๋ยวจะถามให้เนาะว่าคันนี้ ราคาเท่าไหร่ BSI รวมทุกอย่างจบแล้วเท่าไหร่นั้นเพื่อนเนาะผมให้ดูสีนิดนึงสีสวยมากคันนี้เห็นเขาบอกว่ามันคือสีเขียวนะเพื่อนเนาะสีสวยจริง หล่อมากแล้วที่สำคัญนะที่เนี่ยคือรถเยอะมากเพื่อนคันนี้ i5 M60 แล้วก็จะมี G20 นะเนี่ยซีรีส์6ก็มีนะเพื่อนตัว GT เนาะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น 330e G20 สี Brooklyn Grey แล้วก็จะมีนี่ เป็นไง i7 เพื่อนหล่อไหม เอาจริงหาดูยากนะ i7 นะเพื่อนเนี่ย โคตรหล่อเลย X7 ก็มีนะผมก็ยังไม่เคยเจอคันจริงๆเลย ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเนี่ยสำหรับ i5 M60 xDrive คันนี้นั้นเพื่อนหล่อมาก เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไปครับทุกคนไปชม BMW i5 M60 กันเลยครับผมไปหาทางพี่แฮทเลยพี่แฮทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแฮท BM เบรนนะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็จะพามาชมรุ่น i5 M60 xDrive ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดเลยครับผม
ครับผมก่อนที่จะไปดูรถผมถามเพิ่มดิ i5 คือซีรีส์5ถูกไหมคุณแฮท
ครับคือจริงๆเขาจะเป็นซีรีส์5 Generation ที่ 8แต่ว่าจะเป็น
ครับ
the first ever เพราะว่าจะเป็น generation แรกที่เป็นไฟฟ้าล้วนครับผม
อ๋อโอเคก็คือเป็นไฟฟ้าล้วนเลยนะเพื่อน
ใช่ครับ
ครับผมแล้วผมถามเพิ่มนะพี่แฮท ตัว M60 กับ M40 ต่างกันเยอะไหม
คือจะต่างกันที่มอเตอร์ครับผมมอเตอร์ 1 ตัวกับ
ครับผม
2 ตัวแล้วก็ความแรงครับผมแต่ว่าแบตเตอรี่ความเท่ากัน
ครับผม อ๋อ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้าแล้วกันนะเพื่อนว่า i5 M60 xDrive คันนี้ มีความพิเศษยังไงแล้วมีจุดไหนที่แตกต่างกว่า M40 บ้างเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้าอย่างด้านหน้าผมอยากรู้ว่าพี่แฮทว่ามันต่างกันเยอะไหม
ครับ ก็จะต่างกันที่กระจังหน้าครับเขาก็จะเป็น
ครับ
สีรมดำแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น 40 เนี่ยก็จะเป็นสีเงินครับผม
ครับผม
แล้วก็อย่างไฟหน้าก็จะเป็นรมดำเป็นแบบ Shadow Line ครับผมก็จะรู้สึกว่าสปอร์ตขึ้นครับผม
ครับ อ๋อก็คือจะแตกต่างกันหมดเลยถูกไหม
ครับผมแล้วอย่างรุ่น
โอเค
M60 เนี่ยเขาจะเป็นรุ่น M Sport Pro ก็คือจะมีชุดแต่งเพิ่มขึ้นแล้วก็อย่างล้อแม็กก็จะเพิ่มมาจาก
ครับ
20 เป็น 21 นิ้วครับผม
อ๋อ โอเคโอเคทุกคนผมพาไปดูด้านหน้านะไฟหน้าก็คือเขาจะออกรมดำเลยถูกไหม
ใช่ครับผมเท่มาก
ไฟหน้าจะออกรมดำเลยนะเพื่อนโอเคแล้วก็อย่างด้านกระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีดำเลยนะ
ครับ
เป็นสี gloss black เลยนะทุกคน
เป็น iconic grille แบบ kidney grille ก็คือแบบมีไฟอยู่ข้างๆด้วยครับผมเปิดไฟ LED ครับผม
ผมมีไฟข้างๆด้วยโอ้โห สุดมากก็คือมีเฉพาะ M60 ใช่ไหม
จริงๆจะมีทั้ง2รุ่นเลยแต่ว่าดีไซน์จะต่างกันอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ โอเคโอเคตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ M นะทุกคนผมสงสัยตรงนี้พี่แฮท
ครับ
ตรงนี้คืออะไรเอ่ย
เขาจะเป็นเรดาร์ที่ใช้ในเรื่องของการขับขี่ครับผม
ครับผม อ๋อก็คือเป็นพวก Adaptive Cruise Control พวกนี้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ Adaptive Cruise Control อย่างเงี้ยครับ
ด้านหน้าก็จะมีกล้องรอบคันนั้นเพื่อนเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับ โอเค ประมาณนี้ชุดด้านหน้านะกับเจ้า i5 M60 xDrive นะ ต่อไปถามสีนิดนึงพี่แฮทว่าอย่างสีเนี้ยเขาเรียกว่าสีอะไรอะพี่
สีนี้จะเป็นสีพิเศษในตัว i5 นะครับก็คือเป็นสีเขียว Cape York Green ครับผม
ครับผม เป็นสีเขียวถูกไหมพี่
คือมันจะเป็นสีเขียวที่มองเป็น two-tone ถ้ามองในที่มืดจะเป็นสีหนึ่งถ้ามองโดนแสงแดดก็จะเป็นสีหนึ่งครับผม
ครับผม ครับ ครับผมเนี่ยทุกคนเห็นได้ชัดเลยนะ อันนี้คือโดนแดดนะ สีเขาจะประมาณนี้นะ แต่พอถ้าเกิดเราอยู่ในที่มืดนี่สีเขาก็จะประมาณนี้ สีสวยมาก สีสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูตรงล้อนิดนึง อย่างล้อที่พี่แฮทอธิบายเพิ่มก็คือจะได้เป็นขนาดขอบ
ครับ
21 เลยถูกไหม
ใช่อันนี้คืออย่างที่บอกว่าเป็น the first ever เพราะว่าเป็นซีรีส์5รุ่นแรกที่ให้ล้อขนาด
อ่าฮะ
21 นิ้วเข้ามาเลย
ใหญ่มากเลยทุกคน
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้ามากสุดก็คือ 19 นิ้ว
ใช่ใช่
แต่เนี้ยคือเปิดตัวมาพร้อมกับรถก็คือ
โห
21 นิ้วพร้อมกับคาลิเปอร์เบรก
ครับผม
M Sport สีแดงเลยครับผม
ครับผมโหทุกคนคิดดูอ่ะซื้อรถ i5 เราได้ล้อแม็กขนาดขอบ 21 เลยใหญ่มาก ใหญ่จริงทุกคนแล้วก็เบรกก็จะเป็นตัว M Sport สีแดงเนาะ
ครับผม
ครับผมโอเค ประมาณนี้ อันนี้ผมถามเพิ่มดิปกติไฟหน้าเดี๋ยวนี้เขาไม่มี laser light แล้วถูกไหม
ใช่เขาจะจำลองสาธิตก็คือมันจะมีเส้นด้านล่างครับที่จำลองคล้ายๆกับเส้นเลเซอร์เพราะว่าตอนนี้เขาจะเป็น
ครับพี่ อ่าฮะ
Adaptive LED หมดแล้วเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยอาจจะมีกฎหมายในเรื่องของเรื่องเลเซอร์ที่ไปรบกวนสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ครับพี่ครับพี่โอเคโอเคเนี่ยเขาจะเขียนตรงนี้เลยนะว่า BMW LED นั้นก็คือจะไม่ใช่ laser light แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอย่างด้านข้างก็คือจะเป็นกระจกมองข้างก็คือจะเป็นสีดำแบบนี้เลยถูกไหมพี่
ครับแล้วก็จะมีครีบด้วยเป็นดีไซน์ใหม่เลย
ก็คล้ายๆเหมือนคล้ายๆ M อะเนาะคล้ายๆ
ครับ
M โอเคแล้วก็จะ skirt ตรงนี้ก็คือจะเป็นสีดำเลยนะทุกคนเนี่ย สำหรับ i5 M60 นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านท้าย เอาจริงนะผมมอง i5 คล้ายๆ i7 เลยถูกป่ะพี่
ใช่มันจะดีไซน์คล้ายๆกับเป็นซีรีส์7ย่อส่วนลงมาเลยครับผม
ครับผมอ๋อก็คือจะคล้ายๆกับ i7 เลยนะเพื่อนแต่เหมือนย่อสเกลลงมานิดนึงอันนี้จะเป็นดีไซน์ไฟท้ายเขานะ เป็น LED หมดเลยนะแล้วก็ตรงเนี้ยพวก ducktail ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นสีดำเนาะนี่ แล้วก็ diffuser ก็คือเป็นสีดำแบบนี้เลย ตัว i5 M60 นะทุกคนโอเคฝาท้ายก็น่าจะเป็น kick sensor ถูกไหมพี่โอเค
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันครับ
เป็นไฟฟ้าหมดกันโอเคหลังคาทุกอย่างก็จะเป็นสีดำเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่หลังคาเป็นสีดำนั้นเพื่อนโอเค ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงพี่แฮท
ได้เลยครับผม
ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูภายในโอ้โหประตูหรูมากก็คล้ายๆ i7 เลยนั้นเพื่อน อย่างภายใน เอาจริงผมว่ามันเหมือนกับตัว i7 เลยถูกป่ะพี่
ครับคือเขาจะเป็นจอ Curve Display เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือเป็น
ครับพี่
OS 8.5 แล้วครับผม
ครับผม เนี่ยทุกคนผมไปดูประตูนะ คือเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบระบบสัมผัสหมดเลยถูกป่ะพี่
ใช่ครับผมคือปรับเบาะก็คือจะอยู่ที่ประตูแล้วก็มาปรับที่หน้าจอเพิ่มได้อีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อเนี่ยทุกคนเป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะ โอ้โหหรูมากเลยอะลำโพงเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ Harman Kardon แล้วถูกป่ะพี่
ถ้าเป็นรุ่น 40 จะเป็น Harman Kardon แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น
ครับผม
M60 ก็คือจะได้ Bowers & Wilkins ครับผม
โอ้โห
แล้วก็จะมี trim ลายคาร์บอนด้วยครับผมรุ่นนี้
ครับผมนี่ทุกคน trim ลายคาร์บอนตรงนี้นะแผงประตูเราก็ได้นะ ไม่เคยเห็นคาร์บอน BM ลายนี้เลยทุกคน
ครับ
สวยมากสวยมาก
สวยมากแบบละเอียดแบบเป็นสามมิติอะ
เออสวยมากเลยเพื่อนจอก็น่าจะเหมือนกับ BM สมัยใหม่อะเนาะพี่เนาะก็คือจะเป็นจอแบบนี้เลยแล้วก็พวงมาลัยนิดนึงพี่
งานดีมาก ครับ ใช่ครับผม ครับตัวนี้ก็คือจะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่แต่ว่าในรุ่นของ M60 เนี่ยจะแตกต่างกับรุ่น 40 นิดนึงก็คือจะมี
อ่าครับ
Center Red ตรงกลางสีแดงแล้วก็จะมีคลิปด้าย3สีครับผมแต่ว่าทรงเดียวกัน
อ่าครับพี่ อ่าฮะอ๋อโอเคทรงเดียวกันแต่ว่าถ้า 40 น่ะจะไม่มีแบบนี้ถูกไหมพี่
ครับผม
โอเคก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบพวงมาลัย M Performance
ใช่แต่อันนี้คือติดรถมาไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยครับผม
ติดรถมาเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ M เขานะทุกคนโอเคแล้วอย่างตรงเนี้ยปุ่มตรงเนี้ยควบคุมอะไรบ้างอะพี่
ก็คือจะมีในเรื่องของmedia แล้วก็ในเรื่องของ Cruise Control Adaptive อย่างเงี้ยครับผม
ครับผมครับผมแล้วต่อไปผมสงสัยอันเนี้ย
ใช่
boost คืออะไรอะพี่ตรงเนี้ย
มันจะเป็นปุ่มที่เรียกแรงม้าเพิ่มขึ้นจากธรรมดาเป็น610 601ม้า
ครับพี่ครับพี่
ก็คือใช้เวลาประมาณ10วิเป็นเหมือนเวลาเราเล่นเกมหรือว่าเราขับในสนามอะเราเหยียบปุ๊บมันจะเรียกแรงม้ามา10 วิเลยครับผม
อ๋อ ครับพี่ครับพี่ ครับผมโอเคแต่ว่าเขาไม่ได้มี paddle shift ให้เนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อคือฝั่งขวาตรงเนี้ยจะไม่มีนะเพื่อนจะมีเป็นฝั่งซ้ายแทนก็คือเขาจะเขียนว่า boost เออแปลกมากเพื่อนผมก็ไม่เคยเจอนะแล้วอย่างตรงเนี้ยพี่
ครับ ครับอันนี้ก็คือจะยกจากซีรีส์7มาเลยก็คือจะเป็น
ครับพี่
iDrive ที่เป็นผลึกแก้วคริสตัลอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ดีไซน์ก็คือคล้ายๆกับซีรีส์7แต่ว่าจุดที่แตกต่างก็คือจากรุ่นเก่าก็คือเนี่ยเขาจะไม่มีช่องแอร์เขาจะซ่อนช่องแอร์ไว้อยู่ในขอบหมดเลยครับผม
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อ
แล้วก็เขาจะมีไฟที่ตรงแถบที่สามารถเปลี่ยนสีได้
ครับพี่
ตามโหมดการขับขี่ทีนึงแล้วก็อย่างไฟเลี้ยวนะครับ
อ๋อคือมันเป็นสัมผัสเลยอ่ะเพื่อนเอ้ยแล้วมันแบบมันขึ้นแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับผมแล้วก็ ไฟเท่มากครับผม
เออสวยมากเลยอ่ะเพื่อนโอ้โห
แล้วก็เขาสามารถเปลี่ยนโหมดขับขี่ได้มันก็จะปรับไฟปรับสีตามการขับขี่ทีนึงเนี่ยครับ
อ๋อโอ้ยหน้าจอโหสวยจัดเลยทุกคนสวยมากสวยมาก โอ้โหอะไรอย่างงี้มันไม่มีช่องแอร์เราปรับไงอะพี่
คือถ้าปรับแอร์จะอยู่ด้านล่างครับผมแต่มันจะซ่อนใบพัดไว้ข้างใน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วก็ปรับระดับตรงนี้อีกทีนึง
เออล้ำมากเลย
แต่ว่าปุ่ม iDrive 8.5 ครับเขาจะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้เขาจะจำลองปุ่ม
ครับผม
ครับก็คือเนี่ยครับมันจะเป็นเหมือนเวอร์ชันOS 7แต่ว่ามันจะเป็นยกปุ่มมาก็คือใช้งานง่ายขึ้น
อ๋อ
เวลาปรับแอร์ก็คือจะเป็นปุ่มแต่ว่าเป็นหน้าจอสัมผัสแทน
โอเคพี่โอเคโหโคตรล้ำเลยทุกคนอันนี้ก็คือเป็นกุญแจเขานะเนี่ย
ครับผม ครับผม
เป็นกุญแจเขานะ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Wireless Charge 2 เครื่องด้วย
ครับพี่ อ๋อนี่คือเป็น wireless charge สองเครื่องเลย
วางโทรศัพท์ไป2เครื่องเลย
โอเคนี่ก็จะมีที่บังแก้วเนาะเพื่อนโหภายในหรูมากเลยเบาะนิ่มมากทุกคน โอเคต่อไปผมขอดูฝั่งฝากระโปรงหน้าหน่อยได้ไหมพี่
ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
ได้ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงเนาะว่า BM i5 เปิดฝากระโปรงมาจะหน้าตาเป็นยังไงนะสำหรับใครที่อยากจะฟังราคาเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงราคานั้นเพื่อน ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะเปิดมาจะมีอะไร ปกติเวลาเราเปิด BM มาเราก็จะเจอเครื่องยนต์หน่อยพี่
ครับ
ครับผมและอย่างตัวนี้มันคืออะไรอะพี่
คือจริงๆมันจะเป็นฝาครอบที่พวกเก็บพวกสายไฟไว้ข้างในแต่ว่ามันจะมีเอกลักษณ์ก็คืออย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นรุ่น
ครับพี่ อ๋อ
M Performance มันเลยมีโลโก้
ครับพี่
M กับลายคาร์บอนให้ครับผม
อ๋อ โอเคโอเคก็อารมณ์เหมือนเปิดมาแล้วก็ให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนมีเครื่องยนต์ถูกไหมพี่
ใช่ครับผม
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราถอดแผ่นนี้ออกมามันไม่มีเครื่องนั้นเพื่อนก็คือจะเป็นพวกสายไฟเขาเนาะ
ครับ
ครับผมต่อไปอยากรู้ว่าพี่ว่าอย่าง i5 M60 คันนี้วิ่งไกลแค่ไหนอะพี่
คือถ้าเป็น M60 ครับเฉลี่ยก็ประมาณ500 โลแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น
500 โล
40 เนี่ยด้วยความที่มอเตอร์เขา1ตัวก็อาจจะได้ประมาณ500กว่ากิโลครับผม
ครับพี่ ครับผมเอาจริง500ก็ถือว่าเยอะมากๆนะเนาะ
ครับ ก็ขึ้นกับการขับขี่นะถ้าเราขับ100เรื่อยๆเนี่ยอาจจะ600ก็ได้แต่ว่าถ้าเราเหยียบ0ถึง100ตลอดเลยเนี่ยอาจจะแค่400หรือว่า300ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผม
เยอะมากแล้ว ครับผม ครับผมแล้วอย่างสีผมลืมถามเลยอย่าง i5 เขามีสีอะไรให้เลือกบ้างพี่
ครับ คือถ้าเป็นรุ่น 40 เนี่ยจะมีทั้งหมด6สี
ครับ
ก็คือขาวดำเทาแล้วก็น้ำเงินแดงเขียวคันนี้แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น
ครับ
M60 จะมีสีพิเศษก็คือเป็น Frozen
ครับ
Pure Grey กับ Frozen Deep Grey
ครับ
ซึ่งจะเป็นสีดำด้านกับเทาด้าน
ครับผม
แต่ว่าข้อดีเขาคือไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
อ๋อ
ครับผมเป็นสีพิเศษเฉพาะรุ่นเลยครับผม
ครับผมก็คือทุกสีที่มันพิเศษอ่ะไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลย
ครับเป็นสีจากโรงงานแต่ทีเนี้ยผมแอบกระซิบบอกว่าถ้าเป็นสีพิเศษเนี่ยผมจะมีรถส่งมอบให้เดือนธันวา
ครับผม อ่าฮะ
คันละหนึ่งสีละหนึ่งคันครับผม
สีละหนึ่งคันด้วยสำหรับใครสนใจนะต่อไปอยากรู้ราคาพี่แฮทว่าอย่าง i5 M60 คันนี้
ครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
ถ้าเป็นรุ่น M60 นะครับก็ BSI Standard จะอยู่ที่5.5 ล้าน
5.5 ล้าน
แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นeDrive 40 ก็จะอยู่ที่4.9
ครับ
ล้านครับผม
4.9 ล้าน
ต่างกันประมาณ 600,000
ครับผมโอเคแล้วก็รอรถนานไหมพี่
คือตอนนี้รถถ้าสมมุติว่ากำลังมาเป็นล็อตแรก
ครับ
ถ้าจะเข้ามาถึงตอนถ้าออเดอร์ประมาณเดือนนี้จะได้ส่งมอบประมาณปลายเดือนหรือว่าเดือนธันวาได้ครับผม
ปลายเดือน ก็ถือว่าไม่นานเลยเนาะ
ครับผม
ไม่นานเลยโอเคได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวไอ้พี่แฮทฝากช่องทางการติดต่อหน่อยพี่
ครับก็ฝากติดตาม Facebook Page VM Brain ได้นะครับก็จะเป็นเพจที่เกี่ยวกับการรีวิวรถอีเวนต์แล้วก็จะมีขายรถ VM ทุกรุ่นเลยครับผม
ครับผมโอเคได้เลยถ้าเกิดมีโอกาสนะผมขออนุญาตยืมคันนี้ไป test หน่อยนะพี่
ได้เลยครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะติดต่อไป
นะโอเคได้เลยพี่แฮทวันนี้ผมขอบมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนี่นั้นเพื่อนวันนี้พามาชมนะรถใหม่เนาะ BMW i5 M60 xDrive นะครับสำหรับใครสนใจนะ BM ไฟฟ้า 100% นะก็ลองมาดูคันจริงก่อนได้นะเพื่อนเป็นไง หล่อมากเอาจริงผมมองว่ามันคล้ายๆกับ BM i7 ย่อส่วนมากๆเพื่อนข้างในคือนั่งสบายมากเลยเพื่อนนะนั่งดีมากเลยเอาจริงที่นี่ก็มีรถเยอะนะไม่ว่าจะเป็น i5 M60 แล้วก็จะมีพวก G20 ก็มีนะหรือว่าจะเป็น i7 มีหมดเลยเพื่อนอยากได้คันไหนอยากดูคันไหนก็สามารถเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้แล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนคนไหนอยากจะดู BM ประมาณนี้นะ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ถ่ายรถรุ่นอะไรก็กดติดตามกันได้หรือว่าใครมีรถสวยๆนะก็ส่งรูปรถกันมาได้ที่เพจ Ball VCK วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย